สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาถักดอกไม้จิ๋วกันนะคะ จะประดิษฐ์เป็นเข็มกลัดติดเสื้อนะคะ หรือว่าตกแต่งกระเป๋าตกแต่งชิ้นงาน ติดกับชิ้นงานอย่างอื่นได้หมดเลยนะคะ ขนาดของดอกที่ถักออกมา ก็จะประมาณหนึ่งเซนติเมตรค่ะใช้ไหมสีอะไรก็ได้นะคะ ในการถักดอกไม้ แล้วก็ใช้ไหมสีเขียว ในการถักใบไม้ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ใช้เข็ม หนึ่งจุดห้า กาว เข็มกลัด เข็มสอย งานจะชิ้นเล็กนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันเลย เริ่มด้วยถักโซ่ ยี่สิบสี่ โซ่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เวลาถักโซ่ไม่ต้องถักแน่นมากนะคะ แทงเข็มยาวๆ โซ่เขาจะออกมาขนาดเท่ากันค่ะ ต่อไปถัก F ค่ะ เว้นไปสามหลักนะคะ ถักลงในหลักที่สี่ ถัก F หนึ่งครั้ง แล้วถัก F ในหลักถัดไป อีกสี่หลัก หลักละครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วถักโซ่สอง ถักเลื่อนห่วง ลงหลักถัดไป ถักโซ่สอง แล้วถัก F หนึ่งครั้ง ในหลักแรกนะคะ หลักถัดไป ถัก F สองครั้งในหลักเดียวกันค่ะ หลักถัดไปถัก F หนึ่งครั้งค่ะ และในหลักถัดไปถัก F สองครั้งในหลักเดียวกันค่ะ ถักโซ่สอง แล้วเลื่อนห่วงในหลักถัดไปค่ะ โซ่สอง หลักถัดไปนะคะ ถัก สอง เอฟ ในหลักเดียวกัน สามครั้งค่ะ F สองครั้งหนึ่งหลัก ในหลักถัดไป ถัก F อีกสองครั้งนะคะ ในหลักถัดไป ถัก F สองครั้งค่ะ โซ่สอง ถักเลื่อนห่วง โซ่สองค่ะ ถัก F สองครั้ง ในหลักเดียวกัน อีกสี่หลักค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วถักโซ่สองครั้ง ถักเลื่อนห่วง ในหลักสุดท้ายนะคะ ถักโซ่หนึ่ง ตัดไหมได้เลยค่ะ ตรงนี้เราจะถักโซ่เกินมาหนึ่งโซ่นะคะ เผื่อว่าถ้าหลักไม่ครบเนี่ย เรา เราจะได้ไม่ต้องเริ่มถักตั้งแต่ต้นใหม่ แต่ถ้าเกินไว้หนึ่งโซ่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะม้วนดอกเขานะคะ โดยการเริ่มจากหลักแรกตรงนี้นะคะ ม้วนเข้านะ ไม่ม้วนออกนะคะ เขาจะได้งุ้มเข้ามาหากัน ก็คือเอาด้านถูกเนี่ยที่เราถักงานให้อยู่ข้างในนะคะ ค่อยๆม้วนไปค่ะ ตรงระหว่างกลีบเนี่ยเขาก็จะลงพอดีช่องกันนะคะ แล้วเราก็ใช้เข็มสอยยึดติดให้เขาเป็นดอกนะ โดยการเย็บเลยค่ะ เย็บให้ทะลุไปทะลุมาให้ติดทุกๆกลีบนะคะเสร็จแล้วเราก็ลองคลี่ดูนะ ว่าดอกเนี่ยเขาจะไม่หลุดออกจากกันนะคะ ได้แล้วเราก็มัดไหมกับปลายอีกข้างหนึ่ง งานจะได้กระชับนะคะ แล้วก็เก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อย เหลือปลายไหมไว้นะคะ ถ้าต้องการจะนำดอกไปตกแต่งชิ้นงานอื่นเราจะได้มีไหมไว้สำหรับเกี่ยวติดกับชิ้นงานชิ้นหลักนะคะ ต่อไปเรามาถักใบไม้กันนะคะ เริ่มด้วยถักโซ่ สิบ ครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถักกลับมาหลักที่สองนะคะ ถักเลื่อนห่วงหนึ่งครั้ง หลักถัดไป ถัก X ค่ะ แล้วหลักถัดไป ถัก T ค่ะ หลักถัดไป ถัก F นะคะ อีกหลักละหนึ่งครั้ง สามหลักค่ะ หนึ่ง สอง สาม หลักถัดไป ถัก T ค่ะ หลักถัดไป ถัก X ค่ะ และหลักสุดท้าย ถักเลื่อนห่วงนะคะ แล้วถักกลับมาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ โดยการถัก X T แล้วก็ถัก สาม เอฟ นะคะ ระหว่างที่ถักกลับมา เราก็เก็บปลายไหมไปด้วยนะคะ และถักที หนึ่งครั้ง แล้วถัก X ค่ะ หนึ่งครั้ง หลักสุดท้าย ถักเลื่อนห่วงนะ ถักโซ่หนึ่งครั้ง แล้วถักเลื่อนห่วง ลงไปในทุกๆหลักนะคะ จนรอบชิ้นงานเลยค่ะ หลักสุดท้ายเราก็ถักเลื่อนห่วงหนึ่งครั้งแล้วถักโซ่ตัดปลายไหมได้เลยค่ะ เก็บปลายไหม ให้เรียบร้อย ต่อไปเราจะมาประกอบชิ้นงานเป็นเข็มกลัดกันนะคะ เราจะใช้กาวในการประกอบชิ้นงานนะคะ แล้วเราก็ใช้กาวแปะบนใบไม้อีกทีหนึ่ง รอจนกาวแห้งนะ ก็ใช้ได้เลยค่ะ ดอกไม้นี้สามารถนำไปตกแต่งชิ้นงานอื่นอีกได้อีกเยอะเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ